ลำดับต่อไปจะเป๋นก๋านอาราธนาธรรม กัณฑ์ตี้ 3 ตานกัณฑ์ มี 209 บาทบาลีดังนี้ ตานตี้ยาเป๋นกัณฑ์ถ้วนสาม คือตานกัณฑ์นี้นา อันประดับประดาไปโดยอัฏฐะหลายสิ่ง เสือปะยี่หลายอัน ปาง เมื่อพระสลีสุพรรณสีตา เจียนแจ้งดาวผาเวียงใจ๋มา ผุสดีผามหา ดา อาศัยข้าคอยเล่าลูกน้อย ร้องร่ำไห้อยู่เนืองนั้น ตาหน้าขันใจ๋ลาย บนทวนที มี 209 บาทบาลี ขอพระมุนีนวลนาวลังกา ใส่ซอย ปออ้อยหมู่ศรัทธาฟังเสียแต่เล่าเลยดี เห อนุกัมปิมัง ปัจจัง อาราธนัง กะโรมะ ไปกัณฑ์ตี้ 4 นะ พระเวส